มาปิดท้ายกันที่ชาวบ้านที่อำเภอคลองหอยโข่งกันบ้างคุณผู้ชมนับพันคนเขาไปทำอะไรกันเขาไปร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีหารายได้สมทบทุนทำถนนทางขึ้นเขาวังชิงให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งแล้วก็ใกล้เคียงเขาร่วมกันจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีหารายได้สมทบทุนทำถนนทางขึ้นเขาวังชิงค่ะซึ่งก็เป็นประเพณีที่จัดกันมาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งยังมีกิจกรรมไหว้ทวดเขาวังชิงแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยโดยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงสายชาวบ้านก็พร้อมใจกันค่ะเดินขึ้นเขาวังชิงพร้อมด้วยสัมภาระและข้าวปลาอาหารเพื่อจะนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมประกอบพิธีบนสำนักสงฆ์เขาวังชิงซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาท่ามกลางธรรมชาติและก็ต้นไม้นานาพันธุ์รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ก็ร่วมกันพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็จุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของจังหวัดสงขลาด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ก็มีเป้าหมายก็คือการนำปัจจัยไปร่วมสมทบทุนการปรับปรุงทางขึ้นเขาวังชิงและก็พัฒนาพื้นที่บนสำนักสงฆ์เขาวังชิงซึ่งอยู่บนยอดเขาให้เดินทางไปสะดวกมากขึ้นและก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะขึ้นไปชมความสวยงามด้วยนะคะโดยมียอดปัจจัยที่ได้จากการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าในครั้งนี้มีจำนวนกว่า 280,000 บาทค่ะแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับการปรับปรุงทางขึ้นเขาทำให้ทางคณะกรรมการยังคงเปิดรับปัจจัยและก็เงินสมทบทุนต่อด้วยซึ่งคาดว่าจะใช้เงินในการดำเนินการประมาณ 500,000 บาทนะคะโดยสามารถบริจาคร่วมสมทบได้ที่บัญชีพระครูโสพลคณาภิบาลนะคะแล้วก็นายบัญจิตทองขโชคและนายสมัครสุวรรณสามประเภทออมทรัพย์ธนาคารธกส.เลขที่บัญชีค่ะ 020195725186 นะคะซึ่งปัจจุบันเขาวังชิงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของอำเภอคลองหอยโข่งอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะบนเขาวังชิงก็จะมีสำนักสงฆ์เขาวังชิงตั้งอยู่มีพระจำวัดอยู่หนึ่งรูปนอกจากนี้ยังมีลานกว้างสามารถจะไปกางเต็นท์หรือว่าทำกิจกรรมได้รวมทั้งพื้นที่โดยรอบยังมีต้นไม้และก็ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์บรรยากาศร่มรื่นและก็ยังเป็นจุดชมวิวสามารถมองเห็นทิวทัศน์ตัวเมืองคลองหอยโข่งตัวเมืองหาดใหญ่เรียกว่าสุดสายตามองออกไปเห็นทะเลสาบสงขลาอีกด้วยนะคะใครที่ยังไม่เคยขึ้นไปชมความสวยงามที่เขาวังชิงก็สามารถจะขึ้นไปกันได้ค่ะก็เรียกว่าได้ไปทำบุญด้วยได้ไปชื่นชมจุดชมวิวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสลองดูคุณผู้ชมวันหยุดเมื่อไหร่ลองแวะไปที่เขาวังชิงเพราะว่าต่อไปแน่นอนว่าทางขึ้นก็น่าจะสะดวกมากขึ้นเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเชิญชวนใครที่ สามารถเดินทางไปได้ก็ลองไปชมความสวยงามอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของจังหวัดสงขลาบ้านเราที่อำเภอคลองหอยโข่งค่ะ